คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เรามาแก้มือ The Dog House Mega Way Mega Way Mega Way ครั้งนี้เราโดนไปแบบยับยับ มา ซ้าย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  ซ้ายด่วนๆครั้งนี้แล้วแม่งวายไม่มีคูณโคตรเยอะ วายแบบวายเปล่าๆอ่ะวายโง่ๆ เอ้ย เฮ้ยน้องชมพูแถวแรกไม่มาให้หน่อย ไม่มีคูณสามข้างหลังด้วยเฮ้ย แถวสี่ ไส้กรอกไม่ได้อีก ปักปักปักโอ้โหเลิกเลยปะเลิกเลยปะ แก้มือหน่อยแก้มือหน่อย กระดูกกระดูกเออเออมากระดูกกับเอ มาพอมา อืมขอคืนหน่อยแล้วกันนะไอ้สอง <laughs> ตาเดียวจุกๆเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ